โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงที่ชื่อว่า
งานเป็นไงคะ
<laughs> เย้
อืม
วันนี้นะคะเรามาอัญเชิญอีกอาชีพหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อัญเชิญ ใช้คำว่าอัญเชิญเลยนะ
ชื่อตำแหน่งที่ชื่อว่า
การตลาดค่ะก็คือการตลาด
อ่าแบบโดยแบบว่าไม่มีอะไรต่อท้ายเลยใช่ไหมคะ
คือมันก็มีเป็นภาษาอังกฤษ marketing strategic something
แต่ภาษาไทยที่ชื่อว่า
การตลาด
<laughs> โอเคงั้นชื่อก็การตลาดแล้วกันเนาะ
ง่ายๆคือการตลาดใช่
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตให้ทุกให้เพื่อนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อกิ๊กค่ะแล้วก็ อะไรอะเรียนจบใช่ไหม
จบที่ไหนอืม
ทุกคนก็จะงงว่าแบบเรียนจบนิเทศศาสตร์นะคะวิทย์เอ่อบอดแคสก็คือวิทยุโทรทัศน์ ที่มหาลัยกรุงเทพอืมใช่แต่ว่ามาทำงานการตลาด
อือหือ ถ้าอย่างนั้นอ่าก่อนที่กิ๊กจะมาเป็นนักการตลาดที่ตอนเนี้ยคือเคยทำอาชีพอื่นมาก่อนไหมทำมา
ไม่เคยเลย ก็คือพอเรียนจบใช่ไหม
อ๋อ
รู้สึกจะพักไปประมาณ เจ็ดแปดเดือนป่ะหรือหรือปีหนึ่งเนี่ยจะไม่ผิดแต่ว่าเริ่มงานเร็วมากนะ ก็คือสมัครงานที่บริษัทนี้เลยแต่ว่าตอนที่สมัครงานนะคะทุกคนสมัครมาเป็นตำแหน่ง
อือฮึ
พี อาร์
อือฮึ
ซึ่งโอเค พี อาร์ มันก็ใกล้เคียงกับนิเทศนิดหน่อยเนาะ เพราะจริงๆแล้วนิเทศศาสตร์มันก็จะมีสาขา พี อาร์ อยู่ แต่เราก็ไม่ได้จบสาขานั้นมานะ แต่เหมือนแบบณตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าแบบต้องต้องหางานแล้วแหละ งานที่ที่ตรงสายก็คือมีสมัครสมัครไปอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยเขาก็รับ
อืม
พี อาร์ พอดีก็เลยลองส่งมาก็แบบโดนเรียกไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้
อือฮึ
แล้วก็ทำ พี อาร์ อยู่ประมาณ แปดเดือน
อุ้ยนานอยู่นะ
ปีหนึ่งหรือแบบอะไรทำนองเนี้ย อืมแล้วเหมือนพอทำ พี อาร์ อยู่สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยการตำแหน่งการตลาดของกลุ่มนิยายมันว่างพอดี
อืม
แล้วพี่เขาเหมือนคงจำได้มั้งว่าแบบเราชอบอ่านนิยายอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาแบบเหมือนมาถามดูว่า เออ ลองทำการตลาดดูไหมอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ค่อนข้างที่จะกังวลนิดนึงทุกคนเป็นภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ต่อบริษัทและต่อหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะทำได้หรอ
อืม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 
เพราะว่าเราไม่ได้จบ ทางด้านนี้มาเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ๆเขาก็ให้โอกาสแล้วก็แบบ support เต็มที่อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือลองทำไหมเลย ก็คือสรุปก็คืออยู่ที่ตำแหน่งการตลาดมาประมาณสี่ปี
อืมหืม
สี่ปีได้ค่ะทุกคน
ก็คือได้กลับมาก็เลยเป็นมาเป็นนักการตลาดนะจนถึงตอนนี้
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นหน้าที่ที่รับผิดชอบเราคืออะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วอะถ้าถ้าสมมติไป search อินเทอร์เน็ต แล้วแบบการตลาดทำหน้าที่อะไรก็คือ
ตามนั้นเลย
มันคือการคิดแผนการตลาดเพื่อที่จะผลักดันสินค้า
อ๋อ อือฮึ
ในบริษัทที่เราทำอย่างเช่นถ้าเป็นการตลาดที่นี่ทำก็คือทำหนังสือเนาะก็คือคิดแผนผลักดันหนังสือนิยายหน้าที่ของเราก็คือหลักๆก็คือคิดแผนผลักดันหนังสือเหล่านี้อืมให้เป็นไปตามเป้าหมายที่บริษัทกำหนด
อือฮึ อือฮึ
อืม ก็คือขายหนังสือให้ได้เยอะๆใช่พูดแบบ
ประเด็นง่าย
ภาษาก็คือขายหนังสือให้ได้เยอะๆอืมให้ได้กับให้ได้กำไรเออไม่ขาดทุนไม่เป็นสต็อกอืม
ๆอ่าฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าสายงานการตลาดอะโคตรสำคัญในองค์กรเลยนะเอาจริงๆแล้วอะ
ใช่เพราะมันคือตำแหน่งที่จะทำยังไงก็ได้ให้
เออ
product มันขายได้คือกำไรหรือผลประกอบการของบริษัทมันมาจากมันก็คือเกิดจากการที่ขาย
อือฮึ
product หรือสินค้าที่บริษัทนั้นบริษัทนั้นๆทำอยู่เออมันมันก็คือหน้าที่ของการตลาดก็คือทำแผน
อืมอืม
ผลักดันมันออกไปให้ขายได้ให้ทำยอดได้ให้ทำกำไรได้อืม
อืม รู้สึกว่าว่า challenge ไหม
โอ้ challenge มาก
ใน <laughs> ทุกวัน
เออ challenge ทุกวัน
<laughs>
ถ้าไม่ challenge ในหน้าที่การงานก็ challenge กับตัวเอง <laughs> ว่าจะประสาทแดกตอนไหน
อืมอืมอืม พอพูดถึงเรื่องประสาทแดกรู้สึกว่าแบบเคยมีสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่า peak peak แบบ fail fail บ้างปะ
<laughs> มีมีอยู่แล้ว ก็เรื่องเรื่องงานนั่นแหละบวกกับแบบเป็นคนแบบ เป็นคนซีเรียสเป็นคนหมายถึงว่าเป็นคนจริงจังแล้วก็เครียดในเรื่องในเรื่องของการทำงานอยู่แล้วบางทีมันอย่างมันออกมาแล้วมันเกิดจากความผิดพลาดที่เกิดจากตัวเราอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนั้นเราต้องมาพิจารณาตัวเองแล้วก็ต้องเก็บมาเป็นบทเรียนเพื่อที่แบบครั้งต่อไปเราจะแบบไม่ไม่ทำแบบนี้อีก
อือฮึ อืมอืมอืม
แล้วก็อุดรูรั่วตรงนั้นให้หมดอะไรเงี้ย เออหลายคนอาจจะแบบว่าไม่ใช่หรอไม่ใช่คนเดียวหรออะไรเงี้ย
อืม
การคิดแบบนั้นมันก็ดีครึ่งหนึ่งไม่ดีครึ่งหนึ่งอะสุดท้ายเราต้องหาสาเหตุให้เจอว่าแบบสิ่งที่เกี่ยวกับเราอะเราทำดีหรือยังหรือแบบสิ่งที่เกี่ยวกับคนอื่นที่เราควบคุมไม่ได้ก็โอเคปล่อย แต่ว่าถ้าที่เกี่ยวกับเราอะก็คือทำให้ดีทำให้เต็มที่แล้วพยายามอย่าให้มันหลุดเออแค่นั้นอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม แต่ว่างานหนักปะเพราะว่ากลัวเห็นมึงแบบว่า story อะสี่ทุ่มยังยังไม่กลับบ้านยังอยู่ออฟฟิศอะคือ
หนัก เป็นช่วง เอออย่างถ้าช่วงช่วงงานแฟร์ทุกคนหนังสือเนาะงานสัปดาห์หนังสืองานมหกรรมหนังสือ
อ่า
งานนู่นนี่นั่นที่เป็นงานแฟร์อะไรเงี้ยอ่ะก็ช่วงนั้นก็จะหนักนะทุกคนก็จะต้องแบบ
อืมอืมอืม อืม
มันมีหลายสิ่งต้องเตรียมอ่ะเออแล้วในช่วงที่การทำงานของเราเส้นปกติในชีวิตประจำที่มันเป็นงาน routine มันก็คือต้องทำแต่พอมันมีงานแฟร์เพิ่มเข้ามา
อืม
มันก็จะมีหลายสิ่งเพิ่มจาก routine ที่เราต้องทำเป็นประจำถูกไหมนู่นนี่นั่นโหหลายสิ่งมีอีเวนต์ต่างๆแบบก็คือต้องเตรียมเตรียมทุกอย่างเออก็อาจจะแบบกลับดึกบ้างช่วงนั้นทำงานดึกบ้างบวกกับแบบที่จะต้องมีประชุม
อืมอืม อืม
โน่นนี่ก็คือต้องเตรียมแผนประชุมอะไรแบบอย่างนั้นนะเออก็คือต้องเตรียมมันก็จะมันก็จะหนักเป็นช่วงๆถ้าช่วง
อืม แล้วแต่อีเวนต์เนาะ
ใช่ถ้าช่วงไหนแบบมีประชุมก็จะเครียดด้วยหนักด้วยอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ <laughs> เอาอย่างนี้เสาร์อาทิตย์คือมีหรือไม่มี
มีเสาร์อาทิตย์มีเสาร์อาทิตย์มีอยู่จริงของการทำงานของที่นี่
<laughs> เอาอย่างนี้จริง อือฮึ
แต่ว่าบางวีก็อาจจะไม่มีบ้างซึ่งจริงมันเป็นเรื่องปกติของ ของทุกที่แหละนี่ว่านะหมายถึงว่าอะทำงานจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้หยุดก็คือปกติแต่มันก็คงจะต้องมีบางเสาร์อาทิตย์ที่เราอาจจะต้องทำงานในวีคนั้นๆอาจจะมีแบบอีเวนต์เสริมเข้ามางานแฟร์ที่เราต้องไปดูหน้างานเองเราต้องไปเชียร์หนังสือเองหรือแบบวันในอาทิตย์
อืมอืม อืม อืม
week ถัดไปเรามีประชุมสมมติประชุมวันพุธแต่แบบจันทร์อังคารเราติดงานอย่างอื่นเราก็ต้องทำเตรียมเสาร์อาทิตย์อะคือจะไม่จะพยายามไม่ไปทำงานแบบประชุมวันพุธแล้วทำสไลด์วันอังคารอะไรเงี้ยคือจะเป็นคนชอบแบบ
อืมอืม อ๋อเออเออเออ
จะมี to do list ทุกวันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าต้องทำอะไรวันไหนจดไว้แปดอย่างแล้วทำได้สักแปดอย่างนี่คือแบบ
อืมอืม
มากวันไหนจดมาแปดอย่างทำได้แค่สี่นี่คือแบบวันนี้กูติดอะไรวะ
เฮ้ยแต่อันนี้ทำแล้วดีนะเราจะได้รู้ว่าแบบเราต้องทำอะไรบ้าง
นู่นนี่นั่น ใช่เราจะได้รู้ว่าเราต้องหลุดอะไรแล้วจดก็คือพยายามจดแบบเรียงลำดับความสำคัญนะ
อืมอืมอืม
แบบไม่ใช่จดหนึ่งถึงแปดอันที่แปดอะสำคัญสุดแต่เสือกไปทำหนึ่งถึงเจ็ดก่อนอันนั้นก็คือแบบผิด
อืมอืม อ
เออคือแบืบอยากจะทำให้ได้แบบเยอะอันไหนเตรียมก่อนได้ก็คือจะเตรียม
ม อื
อืม
มแล้วอย่างนี้เวลาแบบเครียดหนักๆใช้มีอะไรฮิลให้ทำให้เราดีขึ้นบ้าง
การไปติ่งการไปติ่งดารา เจอเพื่อนแต่ว่าเราเราว่าเจอเพื่อนนี่
นะ
work สุดเพราะแบบว่าติ่งดาราก็คือโอเคเป็นความสุขกายสบายใจสุขความสุขทางใจว่าฉันเจอเขาเห็นหน้าเขาแล้ว ฟินมากได้ไปถ่ายรูปนู่นนี่ใช่ป่ะแต่ว่าการแต่เราไม่สามารถคุยกับเขาได้ทุกเรื่องเนาะแต่ถ้าสมมติแบบเรามาเจอเพื่อนอย่างเงี้ยมานั่งคุยอย่างเงี้ย คุยกับเพื่อนได้ทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าเพื่อนจะช่วยอะไรเรื่องการทำงานไม่ได้คือเพื่อนมึงมานั่งแบบมึงเอางานกูไปช่วยทำหน่อยอย่างเงี้ยคือเพื่อนทำให้ไม่ได้แต่ว่าเราได้คุยได้ระบายกับเพื่อนว่ามึงแบบกูเจออย่างนี้อย่างนี้สิ่งนี้ว่ะไอ้เชี่ยแม่งทำงานไม่ทันเลยมึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอเคได้พูด
ใช่ใช่ ไม่ได้ค่ะอือหือ อืมอืมอืม
เจอเพื่อนกินหมูกระทะกับเพื่อนนั่งเมามอยกับเพื่อนเรื่องที่อะไรก็พูดไปเถอะแบบสัพเพเหระอะไรเรื่องงานด้วยเรื่องนู่นนี่นั่นเมามอยอะไรเงี้ยก็แบบ
<laughs> เขาช่วยให้ดีขึ้น
ช่วยช่วยมากคืออย่างน้อยก็นะตอนนั้นน่ะรู้สึกหายหมายถึงว่าหายเครียดหายคิดเรื่องงานไปสักพักหนึ่งอะไร
แต่บอกก่อนว่ากิ๊กอะติ่งหนักมากทุกคนติ่งตั้งแต่
ใช่
มัธยมเลยปะครั้งแรก่
ใช
จนถึงตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ด
ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นคนเป็นเป็นคนที่แบบจริงจังกับทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องติ่ง <laughs> ติ่ง
เหมือนเดิม ใช่ จริงจังมาก
แต่ดีเห็นมันมีความสุขก็ดีเออน่ารักวะ
เออ น่ารัก
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอะแล้วอย่างนี้คือ market เอ่อ marketing เนี่ยตอนนี้ทำ marketing เนาะเรามีโอกาสเติบโตต่อยอดไปด้านอื่นๆอะไรอย่างนี้ได้ป่ะหรือว่า
ต่อยอดไปด้านอื่นๆเราว่าได้เยอะมากสำหรับ Marketing เออเรารู้สึกว่าเออมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ
อืม อือฮึ
คือตำแหน่ง Marketing เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่แบบออกจากที่นี่ไปแล้วเหมือนจะไปสมัครงานที่อื่นนะแล้วเหมือนมีประสบการณ์การทำ
อือฮึ
Marketing มาสี่ปีเข้าใจว่า feel แบบ Marketing อ่ะ
เออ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 
เออมันน่าจะแบบไปได้หลายๆสายหลายๆแขนงที่ที่เราอยากจะไปทำอ่ะในเรื่องของการต่อยอดไปทำตำแหน่งอื่นๆเราว่า
อืม อืม
Marketing เนี่ยมีสร้างโอกาสให้ให้ได้เยอะเออในเรื่องของการเติบโตในสายงานอันนี้ก็เติบการเติบโตในสายงานนะทุกคนมันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ผลงานของเราด้วยเนาะแล้วก็ตำแหน่งในองค์กรของเราจริงๆมันมี
อือฮึ
ถ้าผลงานเราดีมันโตได้อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งอะไรอ่ะคือมันจะโตได้ถ้าเรามีผลงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมอืม อืมอืม
ให้แนะนำก็คือนั่นแหละอย่าเครียดเพราะว่าเนี่ยเป็นคนเครียด
อือฮึ
แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่าก็ค่อยๆค่อยๆทำ ค่อยๆแบบคิดกับตัวเองว่าแบบเอออย่าไปเครียดเยอะอย่าไปกดดันตัวเองเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแบบให้กำลังใจคนอื่นได้ให้กำลังใจคนอื่นเยอะมากแบบเพื่อนเพื่อนที่ทำงานแบบโอ้ยร้องไห้เฟลแบบรู้สึก วันนี้ไม่เก่งเลยแบบมันเหมือนมันเดิมเราบอกว่าแบบอืม วันนี้กูรู้สึกว่าแบบ ตัวเองไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเพื่อนว่า มึงดูนะในแบบวันนึงทำงานกี่อย่าง สมมุติว่าในวันนึงมึงมีงานหกอย่างที่ต้องทำอะแต่วันนี้มึงทำไปได้สี่อย่างแล้วนะแต่ไอ้สองอย่างที่หลุดไปอะแม่งเกินควบคุมจริงอะแล้วสี่อย่างที่มึงทำมาอันนั้นคือแบบไม่ใช่งานเล็กๆนะมันคืองานใหญ่ที่แบบ มึงคนเดียวค่อยๆทำแล้วมันก็คือผ่านไปได้อะเออ
อืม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 
เท่านั้นก็คือเก่งแล้วอาจจะยังไม่ได้เก่งที่สุดในในวันนั้นแต่ก็คือเป็นวันที่ทำงานได้สี่จากหกเออ มึงเก่งสำหรับกูเสมอเลยนี่โชคดีมากก็จะมีบางคนที่เขาแบบ
อืมอืมอืม
กลับถึงบ้านแล้วคือตัดเรื่องงานได้เลยอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือดีแต่เราทำไม่ได้บางทีถ้าสมมติแบบพรุ่งนี้มีประชุมเงี้ยเอาละนอนไม่หลับนี่เราจะทำได้ดีไหมทุกอย่างมันมาประดังประเดก่อนนอนหมดเลยเว้ย
อืม อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากก็ทำให้นอนดึกเออแล้วแบบ
ส่งผลเสียเออ
ตื่นมาก็จะแบบไม่เฟซอะไรอย่างนี้ด้วยเออก็พยายามลดตรงนี้แต่ว่าใครที่ทำได้ก็จะแบบ โอเคถ้าจะให้แนะนำก็คืออย่างที่บอกค่ะ ให้ถามตัวเองว่าทำดีหรือยังทำเต็มที่แล้วหรือยังถ้าสมมติทำเต็มที่แล้วผลลัพธ์มันออกมาก็ต้องยอมรับแล้วก็จะมานั่งคิดทบทวนให้ดีอะว่าแบบเออที่มันไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้มันเกิดจากอะไรเออแล้วก็แบบครั้งต่อไปก็แบบทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่านิสัยส่วนบุคคลบอกแล้วว่ามันเป็นคนเครียดจริงจังกับทุกเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยถ้าลดได้มันก็คงดีกับสุขภาพ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าเรื่องแบบเรื่องแบบการงานเรื่องเชิงเทคนิคอะไรเงี้ยไม่ไม่มีอะไรแนะนำเลยค่ะทุกคนเพราะว่า นั่นแหละมันคือประสบการณ์ล้วนๆที่แบบมันเจอหน้างานแล้วมันต้องทำงานมันก็คือเป็นเคส
อืมอืม
by เคสไปอะไรเงี้ยอาจจะต้องหาเพื่อนที่จบการตลาดจริงๆมาถ้าแบบอยากเอาแนะนำเป็นแบบเชิงเทคนิค technical ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นเชิงแบบ
อ่าอ่าอ่า อืม
เชิงจิตวิทยามากกว่า
<laughs>
<laughs> เออ
โอเคถ้างั้นคำถามสุดท้ายนะคะก็คือถ้าขอได้อย่างหนึ่งอย่างอยากปรับหรืออยากเปลี่ยนอะไรในสายอาชีพนี้บ้างปะ
อยากปรับอยากเปลี่ยนอะไรในสายอาชีพนี้ไหมหรอ ไม่มี หมายถึงนะที่ทำที่ทำงานอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
อือฮึ
อืมจริงๆแล้วอ่ะการทำงานทุกอย่างอ่ะเออในใจเราอาจจะอยากคิดเปลี่ยนเรารู้สึกว่าแบบโอเคถ้าเปลี่ยนตรงนั้นปรับตรงเนี้ยมันน่าจะดีขึ้นใช่ปะแต่ในความเป็นจริงในชีวิตจริงอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ข้อมันมีข้อจำกัดหลายอย่างเว้ยแต่ละบริษัทแต่ละหน่วยงานเนาะบางอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราที่เดียวมันขึ้นอยู่กับ
อืม
บุคคลหนึ่งสองสามสี่หรือสภาพแวดล้อมหรือข้อจำกัด
อืมอืม
ที่ที่มันที่มันที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออมันอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ขนาดนั้นซึ่ง มันก็ต้องค่อยๆไปอะไรอย่างนี้ถ้าถ้าในหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่ามันต้องต้องค่อยๆมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ปุ๊บปั๊บเปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถามว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าแบบ เปลี่ยนแล้วคิดว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีไหมมีเออซึ่ง อาจจะพูดไม่ได้แต่ว่าก็มีนั่นแหละแต่มันข้อจำกัดหลายอย่างเปลี่ยนก็เปลี่ยนที่ตัวเองค่ะ
เออเออ
เออเรื่องของวิธีคิด ความเครียดใดๆการผ่อนคลายในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืมให้มันโอเคขึ้นให้มันสบายใจขึ้นอืม ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแบบว่าอย่าเครียดมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่
ใช่
ก็วันนี้น่าจะครบถ้วนนะคะ
ใช่ฮะ
<laughs> ถ้ายังไงอยากจะขอเชิญเพื่อนนะคะมาคอนเทนต์อีกเยอะๆแต่ว่าวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนหมดแค่นี้
ได้ ใช่เพราะเราจะกิน dirty กัน
จะไปกินข้าวกันต่อแล้ว
ใช่
<laughs> ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะลง ไอ จี เพื่อนไว้ให้ตรงนี้นะคะยังไงก็ติดต่องานได้ผ่านทาง ไอจี
เฮ้ยติดต่องานเหรอซันเดย์
นะคะ <laughs> ได้ไงก็วันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ